มาดูมาดูขั้นตอนนิดนึง อยากจะนำเสนอ สมมติเราตั้งตั้งบาร์ตัวตัว title ตรงนี้ไว้เนี่ยครับ เราพอเราลากไปเนี่ย มันก็จะเป็นตัว ต้องต้องหลบนิดนึงเงาของหน้าต่างด้านหลัง มันมัน ลองดูนะครับเป็น title สั้นๆก่อน ไปเดิน แล้วก็ อันนี้คือการแบ่งของ transition แบบนี้แต่ผมไม่ได้ใส่ transition นะครับผมผมเอามาต่อเลย ตัวนี้เป็นตัวกำหนด ตัด ยกแก้ว ตัด แล้วก็เบลอแล้วมาชัด มันอยู่ที่ เราถ่ายมาก่อนเราในในหัวเราต้องการเป็นแบบไหนเราถ่ายมาก่อน แล้วเราแพน แล้วก็ตัด เนี่ยครับ เราต้องการแบบไหนสมมติว่าเราเล่นเราเล่นในในโซนนี้เบื่อแล้วก็กลับมาเป็นเป็นตาลิกิปัส พอตัดตาลิกิปัสเนี่ย แล้วก็มาพักสายตา เรามาพักสายตาด้วยกันมามาเทียนด้วยที แล้วตัดอาหาร ตัวนี้คือคือคือ นี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้มันเรียงลำดับมากมันทำให้เบื่ออย่างนี้ดีกว่า ในความรู้สึกผมนะครับ